น้องนิโกะครับอันนี้เป็นพระรุ่นอะไรครับ เป็นพิมพ์อะไรนะครับ
พิมพ์สมเด็จ
โอ้
พิมพ์สมเด็จ
พิมพ์สมเด็จ
สมเด็จอะไรลูก
สมเด็จวัดระฆัง
โอ้โห
นี่พิมพ์อะไรครับ
อันนี้สมเด็จวัดระฆังครับ จริงๆจริงๆสมเด็จมีเยอะมากมีบางขุนพรหมมีวัดระฆังแล้วก็มีพิมพ์พวกเกศชโยเยอะเลยฮะแต่น้องนิโกะนี่ตอบถูกนะครับ
ครับ ตอบถูกนะครับนี่คือตอบถูกนี่ให้เลยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเพิ่งนะครับเดี๋ยว ยังตกใจเลย เดี๋ยวแป๊บนึง
ขอโทษพี่ซุปขออนุญาตทราบราคาบูชาถ้าเป็นองค์นี้ครับ
อย่างอันนี้เขาเรียกเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับเป็นสมเด็จวัดระฆังนะฮะก็ปัจจุบันมีการเช่าหากันเนี่ยก็จะมีมูลค่า5
ครับ ครับ
ล้าน10 ล้าน15 ล้านแล้วแต่ความชอบหรือความพอใจใช่ครับ
ถ้าองค์นี้ก็เฉลี่ย5 ถึง 10
5 ถึง 10 ล้านครับใช่
นิโกะลูกพี่ซุปขอแนะนำให้หนูสัมผัสลูกคุณแม่ให้น้องสัมผัส
ครับได้ครับ
ลูกสัมผัสลอง
สาธุก่อนสาธุ
สัมผัส
สาธ
สาธุก่อนุลูกคุณแม่ช่วยนิดนึงครับ
สาธุ
พี่เอ็มแว่นแว่น
นี่ครับ
นิโกะลองส่องดูลูก
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
นี่
น่ารัก
ส่องพระ10 ล้านนี่
มืออาชีพมากเลยอ่ะ
3 ขวบส่องพระ10
เป็นไงฮะ
ล้าน
มืออาชีพมากเลยอ่ะ
ชัดไหมชัดไหมฮะ
ใช่ไหมลูก
ชัดเลยเนาะ
ใช่นะ
เห็นพระฝังลงไปนะครับ
นี่องค์แรกนี่เขารู้เลย คุณแม่ครับนี่คือเขาชื่นชอบเพราะว่าเขาชอบหรือว่าพ่อดูไปกับพ่อแล้วจึงชอบ
เขาชอบเองค่ะเขาชอบจริงๆแล้วที่บ้าน
อ๋อเขาชอบเอง เขากับพ่อใครชอบก่อนกัน
เห็น
เขาเลยค่ะ
เขาก่อน
หกใบลานด้วย
อะไรลูกอะไรนะอะไรนะ
โอ้ มี
นี่
เป็นมวลสารมีผงใบลานด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อเขาเห็นเลยเหรอ
อ๋อ คือเขาจะมันจะเป็นเหมือนพวกเป็นมีมวลสารมีพวกก้านธูปมีพวกปูนเปลือกหอยอยู่ด้วยครับอย่างเนี้ยเมื่อกี้มีเม็ดมวลสารอยู่ฮะก็จะเห็นชัดเป็นเม็ดดำๆครับ
พี่ซุปขออนุญาต ครับ
เหรอ
นี่คือองค์แรก
ต้องคนรู้นะเนี่ย
นี่คือเด็ก3 ขวบที่ส่องพระ10 ล้าน
ใช่